ในกรณีของกลุ่มทะลุวัง ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยวิธีการคุกคามคนที่เห็นต่าง ด้วยพฤติกรรมที่ถ่อยหยาบคาย ซึ่งมาทำมาหลายครั้งแล้ว และหลายครั้งก็ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายการเมือง ได้รับการให้ท้ายหรือทำให้ย่ามใจ นับวันพฤติกรรมก็ยิ่งรุนแรงขึ้นทุกวัน ฝ่ายบ้านเมืองก็ดูเหมือนจะวางเฉย จริงๆเขาไม่ได้วางเฉยหรอก เขาแค่น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย เขาแค่ปล่อยให้กลุ่มนี้กลางให้เต็มที่ เพื่อที่พฤติกรรมจะทำให้สังคมระอา เมื่อสังคมระอาแรงหนุนก็จะหมดไป เมื่อนั้นแหละที่คนกลุ่มนี้จะได้รับผลของการกระทำ นี่แหละครับวาระของกรรม ทั้งคนที่กระทำและคนที่ให้ท้าย จะได้รับ feedback ของกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะทุกการกระทำมันมี feedback กลับมาเสมอ